สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับมาติดตามข่าวอัปเดตนะครับทองคำสักนิดหนึ่งนะครับก็มีข่าวว่าทองคำนะจะไปที่ 10K นะหรือประมาณ 10,000 นะดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็ Silver นะหรือว่าเงินนะก็จะไปที่$500ต่อออนซ์นะครับเนื่องจากว่าจะเป็น1ทศวรรษนะครับที่ขาดแคลนนะครับเหตุการณ์นะหงส์ดำเงินเฟ้อนะกำลังจะมานะครับเป็นอย่างไร ความดึงดูดนะครับของหลุมหลบภัยทองคำนะยังไม่ได้ถูกทำลายโลหะมีค่านี้นะครับอีกครั้งที่ล้มเหลวนะที่จะครองระดับที่ 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับและดังนั้นนะครับแม้ว่าจะมีการแกว่งตัวอย่างสูงในตลาดหุ้นสหรัฐนะที่ถูกจุดชนวนโดยความกลัวเจ้าโอมิครอนนะครับมาดู3ข่าวนะ3เรื่องดังของสัปดาห์นี้นะครับมาดูที่อันดับ3ก่อนนะอันดับ3เนี่ยก็คือข่าวที่ประธานเฟดนะครับเจอโรมพาวเวลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับนางเจเน็ตเยเลนได้ให้ถ้อยแถลงนะต่อหน้าคองเกรสสหรัฐนั่นเองนะครับโดยทางคุณพาวเวลนะครับได้ทำให้ตลาดต่างๆเนี่ยตกใจนะเมื่อเขาเนี่ยนะใกล้ เมื่อเขาในที่สุดนะครับเลือกที่จะเกษียณวลีนะครับว่าเงินเฟ้อว่าเป็นชั่วคราวนะเขาได้อธิบายว่าความเสี่ยงของเงินเฟ้อนะที่มีความถาวรมากขึ้นในขณะนี้ได้สูงขึ้น ด้วยความล้มเหลวนะต่อการทำนายปัญหาทางด้านฝั่งอุปทานนะ รวมถึงนะครับคุณพาวเวลนะครับได้จุดชนวนด้วยตนเองนะทั้งในตลาดหุ้นต่างๆและทองคำเมื่อเขาพูดว่า ธนาคารนะมีความสำคัญนั้นนะอาจจะต้องเสนอแนะตารางเวลาการทำ taper ที่ aggressive นะครับหรือว่า เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะณการประชุมที่กำลังจะมานะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ในขณะที่นางเยเลนนะครับก็ยังคงรักษา นะว่าแพ็กเกจนะการกระตุ้นนะของสหรัฐนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่นะตัวส่วนสนับสนุนนะที่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับต่อการสูงขึ้นกว่าเงินเฟ้อนะที่ถูกคาดการณ์นะครับ มาดูข่าวนะครับอันดับ2กันนะครับข่าวอันดับ2อีกครั้งหนึ่งนะครับที่บรรดาธนาคารกลางต่างๆนะกำลังซื้อทองคำนะครับและความกลัวต่างๆต่อเงินเฟ้อก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม ข่าวใหญ่นั้นนะครับในสัปดาห์นี้ก็คือว่าธนาคารกลางสิงคโปร์นะครับได้กำลังซื้อทองคำนะเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ2ทศวรรษนะฮะ แล้วก็กำลังเพิ่มนะทองคำสำรองขึ้นนะ 20% ในปีนี้นะครับ การจัดซื้อทองคำนะของสิงคโปร์เนี่ยมีขนาดใหญ่นะภายใต้เรดาร์นะในขณะที่ธนาคารกลางนั้นนะได้ซื้อมากกว่า 26 ตันของทองคำนะในระหว่างของเดือนพฤษภาคม และมิถุนายนนะครับ ได้ยกระดับนะทองคำสำรองทั้งสิ้นนะครับของพวกเขาเนี่ยไปสูงเกินกว่านะ150 ตันนะครับ รวมถึงธนาคารกลางไอร์แลนด์นะก็ได้เพิ่มทองคำเข้าไปยังทุนสำรองของพวกเขาด้วยนะครับเป็นครั้งแรกนะในรอบ 12 ปีนะก็กำลังซื้อ 2 ตันนะของโลหะมีค่านี้นะครับ มาดูข่าวนะเนื้อเรื่องนะที่เป็นอันดับ1นะครับในสัปดาห์นี้นะครับสิ่งนี้จะมี1ทศวรรษนะครับของการขาดแคลนนะที่ถูก นิยามโดยเงินเฟ้อนะในระดับสูงนะครับและความพยายามนะที่ล้มเหลวที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะซึ่ง จะเป็นชุดคอมโบนะที่สมบูรณ์แบบนะที่จะจุดชนวนการวิ่งแข่งสูงขึ้นของทองคำขนาดใหญ่นะครับ ทางคู่หุ้นส่วนการจัดการนะครับของสมาคมนะกอริงนะแอนด์โรเซนแวตนะครับนายเรกอริงนะครับเขามองเห็นทองคำนะว่ามันถูกซ่อนไว้ที่ 10,000 ดอลลาร์ต่อออนนะครับแล้วก็ silver หรือโลหะเงิน นะก็จะแตะนะ500 ดอลลาร์ต่อออนก่อนสิ้นสุดทศวรรษนี้นะครับเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังนะมุมมองที่เด่นชัดเจนเช่นนั้นเนี่ยก็คือการขาดแคลนในทุกสิ่งทุกอย่างนะและบรรดาแรงกดดันต่างๆนะครับของราคาที่สูงขึ้น ซึ่งอาจจะสามารถนะครับจุดชนวนเหตุการณ์หงส์ดำ นะโดย คุณกอริงนะครับกล่าวว่าพวกเรานะอาจจะสามารถนะครับกำลังมองไปที่เหตุการณ์หงส์ดำในเงินเฟ้อนะมันอาจจะสามารถนะเป็นแรงกระแทกนะจากน้ำมัน นะหรือว่าเป็นแรงกระแทกนะจากก๊าซธรรมชาตินะครับหรือว่าเป็นแรงกระแทกนะครับจากทางเกษตรกรรม แล้วเฟดเนี่ยก็จะต้องยกเลิกนะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะเนื่องจากว่า มันอาจจะเจ็บปวดมากเกินไปนะสำหรับ คนทุกๆคนนะสิ่งนี้นะครับจะเป็นการเริ่มต้นนะครับของตลาดกระทิงขนาดใหญ่นะครับในทองคำนะครับอันนี้คือเนื้อหาข่าวนะเด่นนะ3ข่าวนะในสัปดาห์นี้นะครับท่ามกลางนะครับความไม่แน่นอนนะท่ามกลางความเสี่ยงนะครับของเจ้าไวรัสกลายพันธุ์โอมิครอนนะครับเพราะนั้นก็ อันนี้เป็นข้อมูลข่าวนะจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศนะเขาก็มองว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ย นะถึงแม้มันจะร่วงลงมานะต่ำกว่า 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแต่ดูเหมือนว่ามันยังโอเคอยู่นะแล้วเขาก็มองว่า ดูสิฮะนะขนาดธนาคารกลางสิงคโปร์นะและธนาคารไอร์แลนด์เนี่ยนะครับซึ่งไม่ได้ซื้อทองคำมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับอย่างธนาคารกลางสิงคโปร์ไม่ได้ซื้อทองคำสำรองมาประมาณ20 ปีแล้วนะธนาคารกลางไอร์แลนด์ไม่ได้ซื้อทองคำสำรองมาประมาณ12 ปีแล้วนะก็ยังซื้อเลยนะครับเพราะกลัวนะเรื่องของเงินเฟ้อที่กำลังมาหรือไม่นะครับ แล้วก็เขาก็มองว่าราคาทองคำนะนี่คือนักวิเคราะห์ต่างประเทศนะครับมองว่าทองคำมีโอกาสนะที่จะขึ้นไปถึง10,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะภายในก่อนสิ้นสุดทศวรรษนี้นะครับด้วยเหตุผลก็คือมันจะเกิดการขาดแคลนนะเนื่องมาจากว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์หงส์ดำทางด้านเงินเฟ้อนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการขาดแคลนต่างๆซึ่งอาจจะเป็นแรงกระแทกนะมาจากเรื่องของ น้ำมันนะหรือว่าเป็นแรงกระแทกมาจากก๊าซธรรมชาตินะครับหรือเป็นแรงกระแทกนะที่เกิดมาจากทางด้านเกษตรกรรมนะเขาจึงมองว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าจะเกิดเหตุการณ์เรียกว่าหงส์ดำนะ ที่เข้ามาแล้วทำให้เฟดเนี่ยนะที่จะต้องตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้นะใน ครั้งนี้นะเพราะว่ามันจะเกิดความเจ็บปวดมากเกินไปนั่นเองก็จะทำให้ตลาดทองคำนะเป็นตลาดกระทิงขนาดใหญ่นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะเข้าร่วมกลุ่มนะอาจารย์เสก 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดนะเป็นการพูดคุยกันในรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3ท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะโดยท่านส่งรายละเอียดนะครับข้อมูล ชื่อนามสกุลจริงนะอายุอาชีพของท่านนะเข้ามานะครับในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit นะครับ @gmail.com นะก็ส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบนะ ผมก็จะนำอีเมล address ของท่านเนี่ยไปสมัครในอีเมลกลุ่มนะท่านก็ได้รับจดหมายตอบกลับไปนะเมื่อถึงเวลาผมก็จะส่ง Meeting ID กับ Meeting Password นะครับให้ท่านก่อนการประชุมรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชัน Whoop Meeting นะถึงก่อนการประชุม 15 นาทีนะท่านก็สามารถนะเข้าร่วมการฟังได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนกลุ่มผมนะชุมนุมผมชุมชนผมนะช่องผมก็สามารถทำได้ตามอัธยาศัยนะเพื่อทำให้ชุมชนผมเข้มแข็งขึ้นเติบโตแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะเพราะว่า ผมจะวิเคราะห์นะด้วยหลักของความคิดเสรีนะไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มเงานะขององค์กรบริษัทอะไรนะครับ ดังนั้นนะฮะเพื่อความเข้มแข็งก็สามารถทำได้นะตามบัญชีนี้นะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ